วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่ากระบะเมืองไทยรุ่นไหนมีกล้องรอบคันบ้างนะครับ มาดูที่รุ่นแรกคือ Mitsubishi Triton นะครับ มีในตัวแคปและสี่ประตูในตัว จี ที และ จี ที Premium ครับ รุ่นที่สองที่มีกล้องรอบคันได้แก่ Toyota Hilux Revo นะครับ มีในตัวแคป Rocco และสี่ประตูตัว Rocco นะครับ และตัวสี่ประตูตัว จี อาร์ Sport มาพร้อมหน้าจอขนาด แปด นิ้วครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่กลางๆนะครับท่านผู้ชม รุ่นที่สามที่มีกล้องรอบคันนะครับ ได้แก่ Ford Ranger นะครับ มีเฉพาะ สี่ ประตูนะครับ รุ่น Wildtrak รุ่น Stormtrak รุ่น Raptor เครื่องยนต์เบนซิน และ Raptor เครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในคลาสนะครับ ก็คือ สิบสอง นิ้วชัดมากๆครับสำหรับ Ford นะครับ รุ่นที่สี่ที่มีกล้องรอบคันได้แก่ Nissan Navara นะครับ ให้ทั้งตัวแคปและสี่ประตูเลยนะครับท่านผู้ชม ในตัวแคปในตัว V นะครับ และในตัว สี่ ประตูจะมีในตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ และ สี่ ประตูตัว Black Edition นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด แปด นิ้วครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ อยู่ระดับกลางๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Nissan Navara ที่มีกล้องรอบคันครับ ถือว่าชัดอยู่ระดับกลางๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Nissan Navara และรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ห้า เอ็ม จี Extender ครับ มีเฉพาะ สี่ ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะครับ มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ นี่กล้องรอบคันของเขาครับ และรุ่นที่ไม่มีกล้องรอบคันเลยก็ได้แก่ Isuzu D-Max นะครับ และ Mazda บี ที ห้าสิบ ครับ และรุ่นที่มีกล้องรอบคันมาดูหน้าจอขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ รุ่นไหนมีขนาดใหญ่สุด Ford มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีขนาดหน้าจอใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ อันดับสองคือ เอ็ม จี Extender มีขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ อันดับสามคือ Toyota นะครับ และ Nissan มีขนาดหน้าจอเท่ากันคือขนาด แปด นิ้วนะครับ และ Mitsubishi Triton นะครับ มีหน้าจอขนาดที่เล็กที่สุดในคลาสนะครับ คือ เจ็ด นิ้ว Mitsubishi Triton นะครับ รอดูวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะมีการเปิด All New Mitsubishi Triton นะครับ ว่าเขาจะให้หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ แต่รับรองว่าใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับ หน้าจอเขามาในแนวตั้งนะครับ สำหรับ Mitsubishi Triton ก็ย้ำอีกสักรอบนะครับ ก็คือวันเปิดตัวนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่รอดูนะครับ วันเปิดตัวนะครับ แต่เขาก็ให้รายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบสามดวงนะครับ ถ้าโปรเจคเตอร์ที่มีหน้าจอนะครับ ที่มีขนาดโปรเจคเตอร์เลนเยอะที่สุดก็คือ Nissan Navara นะครับ ก็คือมาสี่ดวงนะครับ อันดับสองคือมิซูนะครับ โปรเจคเตอร์สามดวงนะครับ และ Ford คือสองดวงนะครับ ที่เหลือก็จะมี Toyota นะครับ Hilux Revo และ Isuzu D-Max มีอยู่ดวงเดียวนะครับ รอดูวันที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ